โอเคนะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเอาชีวิตรอดบนแพนะครับ โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบน่าเล่นนะท่านผู้ชมนะ ภาพถือว่าทำได้ออกมาเป็นการ์ตูนที่แบบดีเลยนะ ผมก็ได้ลองเล่นไปสักแป๊บนึงละ ก็มันก็ดีนะ โอเค เรามาเอาชีวิตรอดกันเถอะ อุ้ยตกน้ำตกน้ำ เกี่ยวของไปแล้วก็คราฟของนี้ที่ผลิตมุมล่างขวานะ โต๊ะทำงาน เครื่องเก็บน้ำหมอนี่ เราต้องการเครื่องอบปลา โอเค เรากำลังต้องผลิต ผลิตเรื่อยๆเลยเชียไง เร่งความเร็วต้องใช้หนึ่งเหรียญหรอ ไม่กี่วิ่งนะ ตะปูขวดน้ำ ที่เก็บเศษวัสดุ อืม ต้องเก็บไม้ปุ๊บ แสดง เฮ้ย ถังอะไรน่ะ ถังอะไรน่ะ อู้ฉลามเนี่ยเอ้ยฉลาม ถังมันคือถังอะไรวะ เดี๋ยวลองเอาให้ได้ เฮ้ย ถังหาย นี่ถังหาย คิดถังอะไร โอ้ ไม่ใช่วัสดุที่เยอะ ไม่ใช่ให้วัสดุอะ เยอะ เยอะกว่าเก็บทีละชิ้นนะ เก็บถังเนี่ยดีกว่านะ พื้นที่เพิ่มเติม สร้างโครงเรือในโหมดผู้สร้างรางวัล โอ้ ต้อง ไอ ไอนี้ก็คือ quest นะ เอาง่ายๆก็คือ ถ้าจะให้แปลง่ายๆคร่าวๆก็คือภารกิจที่เราต้องทำอ่ะ เออ เราต้องกดสร้างปุ๊บ เราสร้างตรงนี้นะ ปั๊บ หนึ่ง สอง มันบอกให้เราสร้างสามอันใช่ไหม ปั๊บ สาม โอเค แล้วก็พอก่อน พอก่อน เก็บไว้ เก็บไว้ นี่เราก็จะได้รับ quest ออกอยู่ไหนนะ เอ้า เอ้า กระเป๋าอ่ะ อ๋อนี่ไง ดีดเข้ามาในตัวละ ตรงนี้เราสามารถเก็บเข้าช่องเก็บของได้นะ ไหนเก็บยังไงวะ ปุ๊บ นี่ แต่ที่ของนะ โอเค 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 ได้อยู่ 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 ไม่ถือว่า ไม่ได้ ชิ้นส่วนกดใช้หรอ อืม ต้องใส่ชิ้นส่วนนี่ว่าผลิต ตารางการนำทาง อืม ตารางการนำทางเหรอ ตรงไหนดี ตรงนี้มา บ้าง ตารางการนำทาง ทำต่อไปกับตัน โอเค เอาง่ายๆก็คือคล้ายๆเอาแผนที่อะ เอาตารางการนำทางอะไรของมันเนี่ย แผนที่ แผนที่ อืม ได้เทียบเรือ ใช้ว่าพลัง ใช้ว่าพลังงาน ปุ๊บ เราก็กดไปเลย ปิ้ง โอ้ มันจะให้เรามาฟาร์ม อันนี้คือปุ่มกลับบ้าน โอเค โอเค เข้ากลับมาฟาร์มก่อนแล้วกัน มา ฟาดให้ ฟาดให้ เออ หนึ่งทีแตก ธรรมดา เราต้องสร้างอุปกรณ์ที่ขุดนี่ไง โอ้โห ต้องใช้เหล็กกับไม้ นี่ pickaxe ปกติใช้หิน หาหินก่อน โอ้ สามารถ craft pickaxe ได้ด้วย โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่ กระเป๋าเต็มว่ะท่านผู้ชม เก็บมา ปึ๊บเก็บหมดเลยนะ พวกนี้สำคัญมากนะผมว่านะ เพราะมันต้องเอาไปครับว่าผลิตเบ็ดตกปลาเหรอ มันยังไม่ใช้ไงปัญหามันตรงนี้แหละ เราเก็บผลผลิตได้ไหม เบ็ดตกปลามาผลิตหนึ่งอันปุ๊บ ไหนผลิตแล้วได้บักหาอะไรมั้ง ผลิตแล้วเมื่อกี้ เบ็ดตกปลานี่ไง บวกสิบอ๋อ บวกสิบอะไรของนี่อ่ะ กูกลายพันธุ์ฟาดให้ ฟาดให้ดีก็มาดิครับ เฮ้ยเจอเจอเจอว่ะเจอของดีว่ะเออเก็บเก็บมันฝรั่ง ถ้าผมจำไม่ผิดมันสามารถปลูกมันฝรั่งบนแพได้ด้วยนะ ถือว่าเกมเป็นเกมที่ออกแบบมาได้ดีเลยนะ อืมวิธีการไปฝั่งนู้นตัวอย่างเลยอาจจะลอง โอ้ตัดต้นไม้มันต้องใช้ขวาน ขวานมันต้องใช้หินมาหาหินก่อน ฟาด ฟาดเข้าให้ก็มาดิครับ เก็บหินยังไงอะเก็บก้อนเล็กๆแบบนี้อะโอเค เก็บหินก้อนเล็กๆนะ แล้วเราก็ต้องตัดไม้นี่ เก็บหินแบบนี้ มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ ตายไปซะ โอเควันนี้ไง ขวานไอ้นี่อะไรวะ ขวานนี้ต้องซ่อมแซมเหรอ น่าจะใช่ผมว่า นี่อะไรน้ำต้ม นี่น้ำต้มสายชู อ๋อเรามี pickaxe ด้วยว่ะ อุ้ยงานดีว่ะท่านผู้ชม เชือกไปไหนหมดวะ โอ้โห เมื่อกี้ยังอยู่เจ็ดอัน กดใช้แล้วกันปึ๊บเก็บไว้ปึ๊บโอเค แล้วเราเก็บไม้ เก็บไม้ปั๊บ ปั๊บ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องตัดไม้นะ เพื่อทำสะพาน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันต้องตัดตรงนี้ ปัก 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 นี้ แล้วก็มาเป็นสะพานให้เรา ปัก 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 ช่องที่สองของคุณเต็มแล้ว ปัก ช่องที่สองของคุณเต็มแล้ว เต็มไหนวะ นี่ทิ้งไปก่อนแล้วกัน ดำเนินการต่อ ปัก ได้ไม้มาหนึ่งอันเอง โอ้โห ตัดตั้งนาน บาขาเอ้ย ถือว่าทำออกมาได้ สวยเลยนะ สวยเลยนะเนี่ย ภาพถือว่าแบบกราฟิกการ์ตูนน่ารักน่ารักก็ดีอยู่นะ ไม่ถือว่าแย่เล่นผ่อนคลายได้เลยเล่นฆ่าเวลาวันที่สามสี่วันที่สามที่ทีมยังไม่มาถึงสถานีวิทยุทำงานผิดพลาดและดูเหมือนว่า จะใช้ไม่ได้ในอีกไม่นานไม่มีข่าวมีอะไรผิดพลาดหรือไม่แต่ดำเนินการต่อ วันที่สามโอเคนี่เป็นจดหมายบันทึกนะถ้าเราเข้าไปได้เนี่ยคือแบบ เครื่องมืองัด อะไรคือเครื่องมืองัดอ่ะ ลองพร้อมข้ามือครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหาของกันนะเรายังไม่พร้อมนะตอนนี้เราฟาร์มของในหีบไปก่อน ไม่ต้องไปซีเรียสปึ๊บช่องเก็บของคุณเต็มแล้ว what the fuck ทิ้งอะไรดี ไอ้นี้คืออะไร มันน่าจะไม่มีประโยชน์นะช่วงแรกๆทิ้งไปก่อน ทิ้งไปก่อนโอเคทิ้งไปก่อนช่วงแรกๆมันน่านี่ฟักทองฟักทองน่าจะปลูกในเรือได้นะ โหกินพื้นที่ช่องเก็บของไปตั้งหนึ่งช่องอะ เนี่ยเกินไปเกินไปเกินไปบางครั้งก็เกินไปดูหน้ามันดิโอ้โห เกินไปนะเกินไปนะผมว่าเกินไปว่ะ แต่ว่าอันที่สามเจ็ดฟักทองเก็บหนึ่งอันเอาไปปลูกก็น่าจะได้แหละโอเคเราไม่ต้องซีเรียสเยอะเราต้องหาหินก่อน ช่วงนี้ต้องหาหิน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 เราต้องขุดหินนะ ปึ๊บเก็บหินเพราะมันสำคัญมากเลย ขวานมันใกล้พังเราไม่สน ปัง ปัง ปังเอาหินอย่างเดียวครับตอนนี้ฟาร์มหินอย่างเดียวครับ เฮ้ยได้เศษอะไรเนี่ยเศษเปลือกอะ โอ้โห กระเป๋าวิเศษเหรอ กระเป๋าสะพายหลัง อ๋อแล้วตอนนี้เรายังไม่มีกระเป๋าไงมันเรา เราไปกด เราไปกดนี่เราสามารถเติมเพื่อซื้อทรัพยากรได้นะ โอเคไปไปไป go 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 รถไฟไงรถไฟไง go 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 กลับเรือกันดีกว่าว่ะท่านผู้ชม กลับเรือเฮ้ยพี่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 หีบนี่เปิดแล้วนี่หว่าถ้าจำไม่ผิดแน่ หินหินเก็บเก็บเก็บหินโอ้โหกระเป๋าเต็ม หินได้สิบก้อนเองเหรอ stack stack หนึ่ง stack ละสิบก้อนเองโอ้โหอะไรครับเนี่ย ทิ้งอะไรดีเนี่ยทีนี้โอ้โห เดี๋ยวเราไปปลูกดีกว่าพวกนี้ไม่ต้องกินแล้วไม่คุ้ม โหกระเป๋าเต็มแล้วฟาร์มได้แป๊บเดียวเอง นะครับเนี่ยปุ๊บโอเคเก็บเศษขยะมาได้หนึ่งชิ้นปุ๊บปุ๊บปล่อยนะปุ๊บกลับบ้านตกลงกับแพ กับแพเราก่อนนะครับนี่ถ้าเกมนี้เล่นออนไลน์ได้นะหรือว่าใครรู้วิธีการเล่นออนไลน์ก็บอกผมได้นะครับ ผลิตมีหีบไหมอะเกมนี้มันต้องควรมีหีบดิหีบเก็บของอะแปลงพืชอะ ตารางการนำทางก็คือแผนที่ตารางการวิจัยอะน่าสนใจว่ะเครื่องเก็บน้ำเรามีแล้วสร้างได้นี่เราขาดเชือกเราจะทำอันนี้ดีกว่า ช่องเก็บของปั๊บ ปั๊บโอเคเราแต่เราเราทำอันนี้ดีกว่า เราทำนี่สร้างตรงไหนดีตรงไหนดีเพื่อนฮัลโหล เรานี้ดีก่อนดีกว่าผลิต เราสร้างพื้นมันก่อนดีกว่านะเออทำให้ใหญ่แบบ ใหญ่อีกอะแค่นี้มันยังเล็กเกินไป ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเคพอดีเป๊ะๆ พอดีเป๊ะๆโอเค อื โอเค ต่อไปเราก็เข้าไปในผลิตนะ แล้วก็กดสร้างปุ๊บ แล้วก็กดวางตรงนี้นะ แปะ โอเค แล้วขั้นตอนต่อไปปุ๊บ อ๋อ ใช้ปลา อ๋อ ใช้ปลานี่ว่าบวกเลือดตั้งห้าเลยนะ เก็บไม้ก่อน เก็บไม้ เก็บไม้ สร้างตาราง อันนี้ไง นี่ไง นี่ไง quest quest ไม่ได้ quest ว่ะ ขั้นตอนแรกเราจะได้หนึ่งเหรียญ ห้าเหรียญ สิ่งที่ผม แปลงพืชเหรอ ผลิตแปลงพืชเหรอ แปลงพืชเหรอ แป๊บนึงนะ ผลิตแปลงพืชเหรอ แปลงพืชมันใช้อะไรบ้างอะ โอ้โห ต่อเต้ ปุ๊บ นี่ไงหอก เฮียมัน ยี่สิบ สามสิบ อ๋อ โอเค โอเค ระบบก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรนะ ปุ๊บ ชิบหายแล้ว อุ๊ย มันกัดทีนึงก็เจ็บใช้ได้เลยนะเนี่ย มันต้องมีวิธีการเคลื่อนย้ายสิ่งของดิ ถูกปะ ถ้าไม่เคลื่อนย้ายสิ่งของมันเล่นแบบไม่ค่อยสนุกนะ เฟอร์นิเจอร์เหรอ เคลื่อนย้ายได้ไหม อ๋อ อ๋อ เก็บเข้ากระเป๋าได้นี่ว่ะ โอเค เข้าใจ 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 นี่ไงเคลื่อนย้ายได้ โอเค ปักมาตรงนี้นะ โอเค โอเค เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็คลิปแรกนะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าขอจบ อี พี แรกเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ บ๊ายบาย สวัสดี